มาครับช่วงที่สามทางลงเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลย ตรงนี้ผมก็จะลงเกียร์สี่เลยนะครับเพราะว่า พี่คันหน้าแกเปิดไฟให้แซงอยู่แต่ผมประเมินแล้วว่า ผมแซงไปแล้วมันอันตรายเนาะ เราก็ไม่ได้เร็วกว่าเขามากเราก็เลยดึงลงมาช้าดีกว่า ช่วงนี้เขาจะเรียกว่าจุดชมวิวนะครับขวามือก็เป็นเหวเช่นเคยนะครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นภูเขาเนาะ ไอ้รถใครเนี่ยรถใครเนี่ยหล่อจังนะครับหล่อจัง ส่งยิ้มให้กันไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปช้ากว่านี้อีกตรงนี้นะครับ นี่ครับขวามือก็จะเป็น อ่าจุดชมวิวนะครับจุดขออภัยครับจุดชมวิวครับ นี่นะครับมีป้ายบอก ตอนนี้กลิ่นน้ำมัน กลิ่นน้ำมันในไอเสียแกนี่แบบเอาเรื่องอยู่ <laughs> เพราะว่าผมเปิดกระจกวิ่งนะครับ อยากให้ได้อรรถรส อ่านี่นะครับ ไม่เที่ยวแวะเที่ยวก็ยังดีนะครับ ก็เป็นจุดชมวิวเป็น เหวลึกอยู่เหมือนกันนะครับขวามือ ตอนนี้เหลือลงมาเกียร์สามแล้วนะครับ ตรงนี้ผมจะลงแค่หนึ่งกับสองนะครับ วันไหนไม่รีบก็ เกียร์หนึ่งวันไหนแบบ ดูเบรกดีๆหน่อยก็ อากาศดีๆหน่อยก็เกียร์สองได้อยู่ นี่นะครับเป็นสไตล์นะครับดูไปนะครับจะไม่ตัดนะจะต่อกันอย่างเดียว เจอลงเขาหนึ่งเขาสองก็จะต่อต่อต่อกันเลย ยาวหน่อยแต่รบกวนดูนะครับขอมาแล้วต้องดูนะ ทำไปไม่ค่อยมีคนดูก็เลยแบบ กลัวคนจะเบื่อไงครับอันนี้เอาแบบทุกเขาเลยช่วงไหนลงแบบ อ่าแบบ ให้เห็นแบบภาพความเป็นจริงเลยนะเนี่ยแบบขับจริงๆทุกวันเลยนะครับ นี่ครับพี่สามหกศูนย์หล่อๆชมกันแก้เบื่อไปครับ ขอบคุณครับที่ทักทาย พยายามจะไม่อยากแซงนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดมันใกล้มากเดี๋ยวจะทดเกียร์หนึ่งนะครับ ก็เป็นสไตล์ของเราเลยนะครับการลงเขา ทำยังไงก็ได้ให้เบรกไม่ไหม้ไม่ให้เปลืองผ้าเบรกไม่ให้รอบขึ้นสูงเกินไป อ่า แล้วแต่สูตรเราเลยนะครับตามสไตล์เบาดับก็ประมาณนี้นี่ ติดชอบเบรก บดดึง บดดึง แล้วก็เบรกตามจังหวะเราเลยไม่ให้รอบมันขึ้น เบรกละเบรกละ ดูลม ดู ความเหนื่อยของเบรกถ้ามันลื่นๆแสดงว่าเบรกเราเริ่มร้อนนะครับ แต่ถ้าเราแตะเบาๆยังดึงอยู่ก็แสดงว่า อ่าคุณภาพเบรกเรายังดีอยู่ นี่ดูรถคันหน้าไปนะครับ ชอบไปเสียทีนึงควันก็จะพุ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แต่ควันเริ่มขาวเลยเนาะ โหขับรถแบบ รถเก่าๆแล้ววิ่งเส้นนี้ผมว่าสุดยอดนะ ขนาดรถใหม่ผมก็ยังเหนื่อยนะ รถผมนี่ถือว่าไม่เก่ามากนะ หกปี นี่ครับ แปดแสนกว่าโล แต่ว่ามีรถที่เก่ากว่านี้อีกเนี่ยอย่างคันหน้าพี่นี่ก็โหแบบสุดยอดเลยถ้าให้ผมขับก็คงไปตั้งแต่ดอยลวกแล้วแหละ ไอ้รถใหม่ใครก็ไปได้ แต่ไอ้รถเก่าเนี่ยบอกลงเหนื่อย นะครับชมไปนะครับคลิปนี้ยาวแน่นอนนะครับ อยากให้เห็นภาพบรรยากาศจริงๆไม่อยากตัด เดี๋ยวจะหาว่าเอาตัดแต่ช่วงแบบดูเก่งๆดูแบบเซียนๆดูภาพความเป็นจริงไปเลยผมไม่อายอยู่แล้ว นี่ สามหกศูนย์ไปแล้ว เผื่อมีสอนต่อสอนอะไรผมลงให้หมดนะ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าผมจะกักกลัวแบบ อ่าดูไม่เท่ไม่ไม่เซียนนะครับผมไม่กลัวอยู่แล้วผมเรียวๆนี่ ผม เอฟ ซี เขานะครับนี่ ถามสามชาติหน่อย จัดไปนะครับสีสันรถบรรทุก จริงๆตรงนี้ส่งได้นะนะแต่ว่า คันหน้าแกไม่ส่งเนาะ ไปไหม เอา ไปก็ไปแกเบาอยู่ อ่าส่งแค่จังหวะแค่พอไม่อันตรายมากนะครับเห็นว่าไม่มีอะไรขวางแล้วก็ส่งไป อ่า อยู่เลนในนะครับวันนี้ แล้วก็ขอบานออกหน่อยบานไป ไม่เร็วมากนะครับพอดีพอดีเอาที่เราคิดว่าเรา ปลอดภัยนะครับ นี่ส่งเกียร์เจ็ดขึ้นมา อ่ารอบได้ประมาณ ขอบคุณครับ รถเก๋งก็ทักทายเรานะครับ เหลือเกียร์สองเหมือนเดิม ไป นี่นะครับ ขอบคุณพี่รถเก่งนะที่ทักทายนะครับคันสีชมพูเมื่อกี้นี้ โอเคครับเดี๋ยวไปเจอลง อ่าเขานู้นเลย โอ้ยเอาวันนี้เลยดีกว่านี่ไม่ต้องตัด บนยอดดอยคาแล้วลงต่อเลย โอ้จะมีใครดูเนาะสิบยี่สิบนาทีจะอยู่ไหมเนี่ยเอา เอาถึงแค่ อ่า ห้วยยายอุ หนึ่งคลิปแล้วกันเดี๋ยวมันยาวเกินมันอัพยาก เนาะเอาจากอ่า ตากสินมหาราชเนาะขึ้นดอยลวกมาแล้วแล้วก็เริ่มลงก็ นี่เลยเอาไปถึงตรงห้วยยายอุแล้วก็เดี๋ยวไปต่อคลิปที่สอง จากอ่า ห้วยยายอุไป ถึงอ่านู่นเลยห้วยอินฝนเลย ไปสามไป อ่าต่อเนื่องเลยนะครับต่อเนื่องเลยแบบเรียวๆนะครับ ตรงนี้ก็เห็นป้ายเมื่อกี้ดอยคานะครับ น่าจะเป็นจุดที่สูงที่สุดของดอยคาหรือเปล่าเป็นถนนนะ อ่าตรงนี้ผมจะลงเกียร์สามนะครับ เวลาทุกคนเห็นพี่คนอื่นลงเร็วลงช้าอย่าไปว่ากันนะครับ การขับการสไตล์คนเราไม่เหมือนกันน้ำหนักรถอะไรทุกอย่าง บางคันรถบางรุ่นก็ลงช้าก็ไม่ดี บางรุ่นก็ลงเร็วก็ไม่ดีก็แล้วแต่คนขับแล้วแต่รถแล้วแต่ น้ำหนักงานเนาะอย่าไปว่ากันเด้อครับ ให้ดูเบาดับดีเซลคนเดียวคันอื่นให้ดูแค่สวยงามนะครับ ผมไม่ได้วางเบรกหางเลยนะครับตั้งแต่เขาแรกมาเลยเพราะว่า ว่าผมตั้งเบรกมาค่อนข้างดีแล้ว เบรกหางอ่ะเอาใช้เวลาคานลงช้าๆเฉย เพราะว่าหางเรามันค่อนข้างเบากว่าตัวแม่เยอะก็ไม่จำเป็นต้องใช้บ่อยก็ได้ แต่ถ้าเป็นอ่าเทรลเลอร์ที่หางสามคาน หนักท้ายหนักอะไรนะเขาก็จำเป็นต้องใช้บ่อยนะครับกันแล้วแต่ อ่ารถแล้วแต่ คุณภาพมันก็เหมือนเดิมนะครับเกียร์สามก็เหมือนเดิม ชอบเบรกเป็นระยะระยะระยะแล้วก็เป็นจังหวะเป็นจังหวะแล้วก็เบรกเป็นระยะระยะไป เบรกยังอยู่ดีนะครับยังหนืดแต่นิดเดียวพอ ยังถือว่าโอเคนะครับ ใครดูถึงตรงนี้นะน้องๆดูนะฝากนะ รถเรานะให้สังเกตเวลาเบรกเนี่ยอย่าไปสังเกตตอนควันมันขึ้นนะ ถ้ามันเริ่มร้อนมากๆเนี่ยก่อนควันจะขึ้นเนี่ยมันจะเริ่มเบรกลื่นๆแล้วนะมันจะเริ่มไม่อยู่แล้วนะ อ่านั่นแหละให้ควรระวังให้ให้รีบค่อยๆทดเกียร์ทดเกียร์ทดเกียร์ลงมา จนได้ช้าที่สุดที่เราจะไม่ต้องใช้เบรกเลยอ่ะอ่าลงได้ถึงเกียร์อะไรแต่ตอนทดเกียร์เนี่ยเราต้องใช้เบรกช่วยรอบเครื่องลงมานะไม่นั้นพังนะครับ แต่ถ้าเราเบรกร้อนแล้วไหม้แล้วห้ามล้อไม่อยู่แล้วเนี่ย มันไม่สามารถทดเกียร์ลงมาได้แล้วนะรอบมันจะขึ้นอย่างเดียวเนี่ย มันอาจจะพังได้นะครับต้องดูจังหวะให้ดี อ่าเดี๋ยวหลบให้พี่อยู่ดีแซงหน่อยนะครับ หลบเข้าซ้ายสุดเลย หลบไปเขาแซงหน่อย บางทีเห็นพี่เขาขับเร็วลงเร็วอย่าไปว่ากันนะครับมันคือบางทีคุณภาพรถน้ำหนักงานฝีมือสไตล์การขับคนเราอาจจะไม่เหมือนกันเขาคิดว่าแบบอย่างนี้มันดีที่สุดสำหรับเขาแล้วนะครับ หรือว่าใครลงช้าก็เขาก็คำนวณมาเรียบร้อยแล้วว่า แบบนี้มันคือสิ่งที่แบบโอเคสำหรับที่สุดเขาแล้วนะอย่าไปว่ากัน ดูเป็นเพื่อความบันเทิงดู เป็นสีสันนะครับ นี่ตรงนี้ก็เป็นที่ พักร้อนพักเบรกคลายเบรกได้นะครับ อ่าเดี๋ยวหลบไปรถกระบะก็แซงหน่อย หลบไปรถกระบะก็แซงหน่อยรถผักไปแล้วครับ อ่าลงมาเหลือเกียร์สามนะครับตรงนี้ เออหลบไม่แซงเขาก็ไม่กล้าแซงนะเนี่ยเปิดไฟเลี้ยวให้แซงอยู่ แกก็อาจจะมือใหม่นะครับแต่กลัวนะครับ ไม่แซงก็บังเลยเดี๋ยวมาแซงตอนเราเผลอนะครับ อ่าเดี๋ยวเข้าทางตรงอ่ะ ตอนนี้กำลังเริ่มลงดอยคาจุดก่อนจุดฉุกเฉินห้าร้อยเมตรนะ ก็ถือว่าชันเอาเรื่องนะครับตรงนี้ เปิดไฟแซงอีกรอบนึง มาแล้วครับพี่เสือสวนมาแล้วครับ พี่เสือห้าสิบนะครับนี่ หน้ายวบยวบยวบมาเลยครับ เห็นรถเขาลงพยายามอย่าไปใกล้เขานะครับเดี๋ยวอยู่ห่างๆแล้วก็ลงตามสไตล์เราเนาะ อันนี้ไม่ได้สอนใครเด้อเป็นบอกสไตล์ของเบาดับดีเซลเด้อครับ คำพูดคำจาใดถ้าบ่งบอกถึงการสอนขออภัยไว้ด้วยไม่มีเจตนาเด็ดขาดเลย แม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียวแต่ถ้าน้องๆรุ่นน้องที่เขาอยากรู้อยากอะไรมันมีนะครับก็เลยต้องพูดไปทำนองแบบนี้นะครับ อ่าเหลือแค่สองนะครับตรงนี้ ก่อนจุดฉุกเฉินห้าร้อยเมตรนะครับป้ายข้างหน้า ดูบรรยากาศไปนะครับบางทีก็ไม่ได้พูดก็ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะเดี๋ยวคนก็บ่นอีกว่าพูดเยอะ พูดไปก็ไม่ค่อยจะได้ยินหรอกเพราะว่ามันเสียง ลมเสียงท่อกับช็อปเบรกมันน่าจะดัง นี่ครับไม่มีที่ไหนเลี้ยวเท่านี้อีกแล้วนะครับ จัดไปยาวๆขอมาจัด ส่วนเนี่ยวิธีการถอยการอะไรก็บางทีมันก็ต้องรอหน้างานนะครับมัน มันไม่มีหน้างานแบบให้ได้อย่างที่ทุกคนขอก็ติดกันไว้ก่อนเนอะ เอ เกียร์สองชิวๆไป ถ้าเราไม่ผิดจังหวะไม่เสียจังหวะไม่มีการร้อนไม่มีการเบรกอะร้อนร้อนอยู่แต่ว่า ไม่มีการไหม้เบรกไม่อยู่ควันขึ้นไม่มีเด็ดขาด มาแล้วเราเห็นรถหล่อๆอีกแล้วเดี๋ยวเราต้องแอบถ่ายหน่อย มาแล้วครับพี่เสือหนึ่งคัน เดี๋ยวเราจะชิดขวาตรงนี้นะเพราะว่าชิดซ้ายเนี่ยมันเป็นเลนฉุกเฉินเนาะเผื่อรถ ใครแบบ เบรกไม่อยู่ไหลมาเร็วเขาจะได้ขึ้นได้นะ บางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าเฮ้ยทำไม ผมถึงชิดขวาชิดขวามันเป็นเลนปกตินะครับ เลนซ้ายมันเป็นเลนจอดฉุกเฉินนะ เดี๋ยวเราจะไปขวางรถฉุกเฉินเขา เวลาเบรกไม่อยู่ อ่าสังเกต นี่นะครับชิดขวานี่คือสิ่งที่ถูกต้องนะครับตรงนี้ ให้ใครเร็วใกล้เขาแซงซ้ายไป นี่รอรอ ขอบคุณครับที่ทักทายนะครับไปดูในคลิปด้วยนะ ไม่รู้จะดูถึงตอนนี้หรือเปล่า นี่ครับบรรยากาศ ฝั่งนู้นก็กำลังทำทางกันนะครับ โอ้โหวิวโคตรสวยเลยตรงนี้ มิวก็สวยนะครับ มาแล้วครับ ซีรีส์เจ็ดหรือเปล่าไอ้ สีเทา ตามสี่ร้อยสี่ครับ สี่สี่ศูนย์คันนี้ รอรอเนียนๆตรงนี้เราปลดเกียร์สี่นะครับ ส่งสองมาแล้วก็ปลดสี่ไปเลยนะครับรถมันไหลลงเนิน แต่ว่าเราไม่ปล่อยให้ไหลเร็วนะเกียร์สี่แต่ว่าเราก็ปล่อยแค่ประมาณสามสิบ ขาลงนี่เราไม่ช้ามากแล้วเราจะไม่ปล่อยให้ใครแซงแล้วนะครับ เดี๋ยวเขาจะไปขวางเราข้างหน้า มันจะอันตราย เดี๋ยวเรากักไว้แป๊บนึงเพื่อเราจะไหลส่งขึ้นเนินข้างหน้านู่น ตอนนี้ก็ยังคานเรื่อยๆอยู่นะครับความเร็วที่ยี่สิบเก้า อ่า รถเล็กก็ยังไม่ให้แซงนะครับ ผมเคยเจอบางทีแซงไปไปเลี้ยวเข้าซอยข้างหน้านะครับ เพื่อความปลอดภัยของท่านนะครับที่ไม่ได้แซงเนี่ยผมแป๊บเดียวผมก็ พ้นแล้วนะครับ อ่ากดหกแล้วตรงนี้ ข้างหน้าก็มีชันแค่ตรงนี้แล้วนะครับเนี่ยลงไปนี่ก็ไม่ชันแล้ว สิ่งที่ควรระวังเลยก็คือรถเกี่ยว barrier แล้วมาขวางทางนะครับ อ่าให้สังเกต ให้สังเกตที่ฝั่งตรงข้ามให้ดีนะครับ ถ้ามีอะไรฉุกเฉินนี่เขาจะเตือนนะครับไม่ว่ารถเล็กรถใหญ่ ไปแล้วครับปล่อยไหลแล้วตรงนี้เพื่อจะส่งขึ้นเนินนะครับ ส่งแปดไปเลยครับผม โค้งข้างหน้านี่รถผมเข้าได้ประมาณแปดสิบนะเจ็ดสิบห้าแปดสิบปลอดภัยนะครับ เพราะว่าหางมันเป็นหางสองคานก็ต้องระวังหน่อย เพราะว่ารถเล็กคันนี้จะต้องแซงเราตรงนี้แน่เราก็ต้องอยู่ในเลนเรานะครับ ลัดโค้งไม่ได้ ลัดโค้งไม่ได้เราก็อยู่ในเลนเรา นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดู อ่าตรงด่าน ห้วยยายอูอีกเนินนึงเล็กๆนะครับ